จาก EP ที่แล้วนะครับผมได้แนะนำการเทรดในรูปแบบของการเก็บสั้นนะครับใน EP นี้เราจะมาเก็บกำไรให้ไกลมากกว่าเดิมนะครับโดยเพิ่มระยะเป็น TP 2 เท่า แต่สำหรับใครที่ชอบเทรดสั้นเก็บระยะ RR 1 เท่าก็ได้เช่นเดียวกันคำเตือนทุกอย่างในคลิปนี้คือประสบการณ์และมุมมองส่วนตัวของผม ซึ่งอาจใช้ได้หรือไม่ได้กับทุกคน เนื้อหาทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ในการศึกษา ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน ผมอยากให้คุณใช้วิจารณญาณ คิด วิเคราะห์ และปรับให้เหมาะกับตัวเอง ก่อนนำไปใช้งานจริง เพราะการเทรดมีความเสี่ยง และไม่มีอะไรในตลาดนี้ที่รับประกันผลลัพธ์ได้100%ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมลบทุกอย่างออกไปก่อนแล้วก็มาตั้งค่าไปพร้อมกันนะครับ กลับไปที่หน้าจอหลักก่อนนะครับ อย่างแรกที่เราต้องเอามาเลยก็คือ SMA นะครับ แตะที่หน้าจอนะครับ มาที่ปุ่ม Indicator ไปที่ฟังก์ชัน มาที่โหมด Trend มาที่ Moving Average นะครับ SMA ที่เราใช้ช่วงเวลาจะเป็น 14 นะครับ วิธีเป็น Simple นะครับ ใช้กับเป็น Close เมื่อได้แบบนี้แล้วก็กดบันทึกเข้าไปนะครับเราก็จะได้ SMA มาแล้วนะครับ อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ RSI นะครับ ไปที่ฟังก์ชันนะครับ มาที่ Oscillator นะครับ แล้วก็มองหา Relay Strength Index คลิกเข้าไปนะครับ RSI เราใช้ช่วงเวลาเป็น 14 นะครับ แล้วก็ใช้กับเป็น Close นะครับ สิ่งที่เราต้องปรับก็คือ Level นะครับ ปกติ Level เขาเนี่ยเขาจะมีการตั้งค่าแบบ 2 เส้นนะครับ แต่เราจะใช้เส้นเดียวนะครับ ก็คือเส้น 50 ลบ 2 เส้นนั้นออกไปด้วยการกดลบนะครับ แล้วก็กดบวกเพิ่มเส้น 50 เข้ามานะครับ ถ้าบวกแบบนี้แล้วก็พิมพ์ตัวเลขเข้าไปก็สามารถใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้เราก็ลบนะครับแบบนี้นะครับออกไปนะครับ ก็จะได้เส้น 50 เส้นเดียวมานะครับ กดบันทึกนะครับ การตั้งค่าไม่ได้แตกต่างจาก EP ที่แล้วนะครับ เป็นการตั้งค่าในรูปแบบเดิม แต่ในวันนี้นะครับ จุดเข้าจะแตกต่างกันนะครับ จาก EP ที่แล้วเนี่ยเราจะใช้เงื่อนไขในรูปแบบนี้นะครับ เป็นจุดเข้าบ่ายนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการเก็บสั้นที่มีประสิทธิภาพมากๆนะครับ ใครที่พลาดก็อย่าลืมกลับไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้ตรงคอมเมนต์นะครับ ก่อนที่จะไปดูระบบเทรดนะครับ ขอคนละ1ไลค์ได้ไหมครับ ขอบคุณครับ และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็สามารถกดติดตามได้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเทคนิคที่เรียบง่าย และได้กำไรแบบไม่เครียด เมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็มาดูไปพร้อมกัน ในวันนี้นะครับ เทคนิคที่เราจะใช้ก็คือจุดที่เขามีการตัดขึ้นนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องสังเกตในจุดเข้าในรูปแบบนี้ก็คือกราฟขึ้นมายืนอยู่เหนือ SMA ได้นะครับ เมื่อขึ้นมาเสร็จ RSI ต้องตัดกันขึ้น นั่นก็คือเมื่อ RSI ที่เคยอยู่ต่ำกว่า 50 มีการขึ้นมายืนอยู่เหนือเส้น 50 เราใช้เป็นเงื่อนไขในการ buy ได้เลยนะครับ เรา buy ที่จุดนี้นะครับ แล้วก็วาง SL ไว้ที่เส้นสีเหลืองนะครับ ระยะกำไรหวังผลที่ TP 2 เท่านะครับ จุดวาง SL เราจะมี 2 จุดนะครับ คือเส้นเหลืองแล้วก็ PA ก่อนหน้า โดยเราจะประเมินจากระยะห่างของจุดเข้าแล้วก็จุดวาง SL นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟในอดีตกันดูบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากโซนนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีการตัดขึ้นนะครับ จะเห็นว่าแท่งเทียนยืนขึ้นมาอยู่เหนือเส้น SMA นะครับ RSI ตัดขึ้นเป็นจุดเข้า buy นั่นเองนะครับ ถ้า SL ต่ำไปนะครับ กรณีที่วาง SL เส้นเหลืองและต่ำไป แล้วก็มาวางที่ PA ก่อนหน้านะครับ แล้วก็เก็บ TP 2 เท่าได้นั่นเองนะครับ ตัดลงนะครับ จุดนี้เรา sell นะครับ เราโดนเคลียร์ SL เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จุดวาง SL เนี่ยไม่ควรวางที่ PA ก่อนหน้านะครับ เพราะสูงจนเกินไปนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็มีการดันราคาขึ้นมานะครับ RSI ยังมีการพันอยู่กับเส้น 50 เนี่ย แสดงถึงความไม่ชัดเจนนะครับ จะเห็นว่ามีการ test ที่เส้น 50 แล้วกราฟก็ลงมา test ที่เส้น SMA กลับขึ้นไปยืนได้ปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ จุดนี้เราใช้เป็นเงื่อนไขในการ take action buy ต่อได้นะครับ เก็บ TP 2 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่า RSI เนี่ยลงมา test เส้น 50 อีกครั้งนะครับ RSI ไม่หลุดลงมาใต้เส้น 50 แต่เราจะสังเกตเห็นว่ากราฟหลุดลงมาใต้เส้น SMA นะครับ จุดนี้ก็หลุดนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร follow sell ตรงจุดนี้ก็จะโดน clear SL ทันทีนะครับ แต่ถ้าใช้ระบบเทรดนี้เราก็จะไม่ได้ take action และไม่ไป sell ในจุดที่ไม่ควร sell นะครับ จุดนี้หลุดเช่นเดียวกันนะครับ ปกติหลุดมาใต้เส้นเราต้อง sell ใช่ไหมครับ แต่เราไม่ sell นะครับ เพราะว่า RSI ยังไม่หลุดนะครับ เมื่อกราฟเนี่ยดันราคากลับขึ้นไปยืนอยู่เหนือเส้นได้นะครับ เราก็ใช้จุดนี้เป็นจุด take action buy เก็บ TP 2 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเอง กราฟหลุดลงมาใต้เส้น RSI ไม่ลงมาด้านล่างนะครับ เราไม่ได้ sell นะครับ จุดนี้เราก็ปล่อยไปนะครับ RSI เนี่ยมาหลุด 50 ที่บริเวณโซนนี้ ซึ่งหลุดหลังจากกราฟหลุดมาใต้เส้น SMA นานเกินไปนะครับ เราจะไม่เข้า สังเกตดีๆว่าจุดเข้าของเรานะครับ กราฟหลุด RSI ต้องหลุด ซึ่งเกิดขึ้นในเวลาที่ใกล้เคียงกันนะครับอย่างเช่นจุดนี้ตัดขึ้นไปนะครับ RSI ขึ้นไปยืนได้ กราฟขึ้นไปยืนอยู่เหนือ SMA ได้ จุดนี้ก็จะเป็นจุด take action buy นะครับ เมื่อกราฟปิดทะลุลงมานะครับ จุดนี้เราต้อง cut ทิ้งทันทีนะครับ ก่อนที่กราฟเนี่ยจะลงมาถึง SL เพราะว่าเขาทำลายเงื่อนไขในการ buy ไปแล้วนะครับ แต่เรายังไม่สามารถ sell ได้นะครับ จุดนี้เราจะเห็นว่ากราฟหลุดลงมาจริงแต่ RSI ไม่ได้หลุดนะครับ เขามาหลุดที่แท่งนี้เลยนะครับ เมื่อเขามาหลุดที่แท่งนี้เนี่ยเราก็ใช้จุดนี้เป็นจุด sell ได้นะครับ Sell ที่จุดนี้นะครับ กราฟจะราคาขึ้นไปเคลียร์ SL นะครับ พร้อมกับปิดขึ้นมาเป็นแท่งเขียวนะครับ เมื่อปิดขึ้นมาเป็นแท่งเขียวนะครับ จุดนี้ RSI ยืนอยู่เหนือ 50 นะครับ และในจังหวะเดียวกันกราฟขึ้นมายืนอยู่เหนือ SMA ได้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นจุด take action buy นะครับ SLPA ก่อนหน้าเก็บ TP 2 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ ถ้าจะเทรดให้ง่ายขึ้นนะครับ ก็แนะนำให้ใช้โบรกเกอร์ที่spread ต่ำนะครับ ผมแนะนำโบรกเกอร์ไว้อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ สนับสนุนกันได้ด้วยการสมัครใช้งาน ใครที่สมัครแล้วนะครับ ทักไปที่เพจ KC Forex Trading ได้นะครับ ผมมีของเล็กๆน้อยๆให้นะครับ มาดูที่กราฟกันต่อนะครับ เห็นไหมครับว่ามีการหลุดนะครับ แต่ว่า RSI เนี่ยไม่หลุดลงมาต่ำกว่า 50 นะครับ เขายังดันราคาขึ้นมาได้อีกนะครับ จุดนี้นะครับมีการปิดแดงลงมานะครับ RSI ตัดลงพอดีนะครับ เราก็ใช้เป็นเงื่อนไขในการ take action sell นะครับ ปึ๊บ SLPA ก่อนหน้านะครับ เก็บ TP 2 เท่านะครับ เกือบถึงนะครับ นิดเดียวนะครับ จุดสังเกตนะครับ ถ้ามีการเด้งกลับที่ TP เราแบบนี้นะครับ แสดงว่าจุด TP เราเป็นแนวรับนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเด้งปุ๊บปิดทันทีนะครับ ไม่ต้องรอให้กราฟเนี่ยวิ่งลงมาชนนะครับ ปิดไปเลยนะครับ หรือถ้าเด้งมาแล้วเขาดันราคากลับมาที่ TP1 ก็ปิดทำกำไรได้เลยนะครับ แล้วค่อยหาจุดเข้าใหม่ก็ได้นะครับ ไม่สายจนเกินไป กราฟดันราคาขึ้นมาปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ RSI ตัดขึ้นจุดนี้เรา buy SLTP ก่อนหน้าเก็บ TP 2 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลุดลงมาปิด sell โดน SL เคลียร์ไป ตัดขึ้นไปปิดเขียวโดน SL นะครับ เราจะแพ้ใน sideway ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา แต่การที่เราใช้ RR 1 ต่อ 2 เท่า เราจะชนะในระยะยาวนั่นเองนะครับ ตัดลงมาปิดเป็นแท่งแดงจุดนี้กำไรไหมนะครับ ไปดูกัน sell ที่จุดนี้ SL ที่จุดนี้นะครับ วิ่งมาไม่ถึง TP 2 เท่านะครับ ดีดกลับขึ้นไปปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ จะสังเกตว่าต่อให้วิ่งไม่ถึง TP 2 เท่า แต่เขาก็วิ่งมากำไรได้นะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะแบ่งปิด2ออเดอร์นะครับ โดยการที่ปิด TP 1ออเดอร์1ปิดที่ TP 2อีกออเดอร์หนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็มีการปิดเขียวนะครับ RSI ขึ้นมายืนอยู่เหนือ 50 จุดนี้เปิด buy เก็บ TP 2 เท่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จุดนี้ sell นะครับโดน SL จุดนี้กลับขึ้นไปเปิด buy SLPA ก่อนหน้านะครับ ก็เก็บกำไร TP 2 เท่าได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับหลุดลงมานะครับ sell นะครับก็เก็บกำไรได้ TP 2 เท่าเป็นที่เรียบร้อย และถ้าอาจจะมองว่าทำไมมันง่ายจัง จริง ๆ มันไม่ได้ยากนะครับในการเทรด แต่เมื่อคุณเอาระบบเทรดไปเทรด คุณอาจจะใส่เทคนิคอะไรเพิ่มเข้ามา ใส่การตัดสินใจของตัวเองเข้ามา โดยที่ไม่ได้อ้างอิงกับเงื่อนไขที่ควรจะเป็น หรือเป็นไปตามเงื่อนไขของระบบเทรด อาจจะมีการตีแนวรับแนวต้าน หรือใช้ระบบอื่นเข้ามาทำให้มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้น มันก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เทรดเดอร์ไม่สามารถสร้างกำไรได้ในระยะยาว ที่เป็นปัจจัยสำคัญก็คือการออก lot size ถ้าออก lot size overtrade มากจนเกินไป หรือหลอตใหญ่จนทำให้เทรดเดอร์รู้สึกตื่นเต้นเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้เทรดเดอร์ไม่สามารถทำตามวินัยทำตามเงื่อนไขของระบบได้อย่างครบถ้วน เพราะว่ามีความกลัวที่กราฟจะย้อนกลับมา หรือมีความกลัวที่จะโดนกราฟเคลียร์ SL นั่นเองนะครับยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ จุดอ่อนจุดแข็งคุณก็ต้องรู้ให้ชัดเจนมากกว่าคนอื่นนะครับ พัฒนาทางด้านจิตใจ พัฒนาทางด้านอารมณ์ อย่าเน้นแต่พัฒนาทางด้านความรู้เรื่องกราฟหรือเทคนิคนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ สนับสนุนช่องได้ด้วยการสมัครใช้งานโบรกเกอร์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของการให้กำลังใจที่ดีมากๆ เพราะมันเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้ 2K Trading สวัสดีครับ เจาะลึกให้เข้าใจพร้อมทำกำไรอย่างยั่งยืน เอาคืนตลาดแบบมีวินัย กดติดตามช่อง 2K Trading ไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดเทคนิคทำกำไรในตลาด Forex และทองคำแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไป หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้คุณทำกำไรได้มากกว่าที่เคยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ